สวยเนาะ
ใช่พี่
สวยมากๆเลยอ่ะ มันจะเป็นโทนพาสเทล มันละมุน มันแบบมันคือใช่
พร้อมถ่ายแล้วครับ โอเคนะครับ
อ๋อ มาแล้วเหรอคะ
มาแล้วเหรอคะ
ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะฟ้าค่ะ
ยิ้มค่ะ สบายดีมาร์เก็ตค่ะ วันนี้นะคะน้องฟ้าเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ มารีวิวชั้น มันเป็นชั้นลิ้นชักนะคะอเนกประสงค์นะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด ห้า ชั้นด้วยกันค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะน้องฟ้าอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
กระดิ่งเพื่อแจ้ง ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราค่ะ ขอบคุณบริษัทสบายดีเอ็กเพรสส่งของไปลาว ท่านใดต้องการส่งของไปลาว สแกนด้านล่างตรงนี้เลย ต่อไปนะคะ ยิ้มจะมาขอรีวิวลิ้นชักอเนกประสงค์ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะน้องฟ้าเราสั่งมาจากที่จีนเองเลยเนาะ
ค่ะ
ค่าสินค้าที่เราสั่งมานะคะ รวมค่าขนส่งนะคะ ตกตัวหนึ่งจะอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบห้า บาท ซึ่งต่างจากราคาที่ไทยเท่าไหร่นะคะน้องฟ้า
อ่าหนึ่งร้อยบาทเลยค่ะ
โหต่างจากที่ไทย หนึ่งร้อย บาท ที่ไทยหมายถึงว่าบางร้านที่เขานำเข้าจากจีนเอง แล้วมาขายใน Shopee เอง Lazada เอง ราคาจะต่างกันที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ท่านใดที่อยากจะสั่งซื้อที่จีนเองเลยนะคะ ถ้ารอได้ก็สั่งได้เลยค่ะ เราจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ว่าสินค้าที่เราสั่งมานะคะ ข้อดีคืออะไร ข้อเสียคืออะไร เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
สินค้าที่เราสั่งมานะคะน้องฟ้าหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ลักษณะกล่องเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ ก็น้องมาไกลนะคะก็จะมีรอย
มีรอยบุบบ้างเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราสั่งมาทั้งหมดกี่สีนะคะน้องฟ้า
ทั้งหมดสามสีค่ะ
ไปดูกันเลยไหมว่าสีอะไรบ้าง แล้วไปดูกันเลยว่าการประกอบเป็นยังไงนะ โอเค ไปเลยสีแรกนะคะน้องฟ้า สีนี้ขอเรียกว่าเป็นสีทูโทนแล้วกันนะคะ น้องจะมีทั้งหมด ห้า ชั้นนะคะ อันนี้คือสีแรกนะ ต่อไปจะเป็นสี
ฟ้าค่ะ
ค่ะ แล้วสีสุดท้ายของเรานะคะ จะเป็นสีชมพู ที่สั่งมาทั้งหมดนะคะ เราจะสั่งมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ สีทูโทนค่ะ ฟ้าค่ะ แล้วก็สีชมพูค่ะ เดี๋ยวยิ้มจะมาลองให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆ แล้วก็ดูรายละเอียดชั้นอเนกประสงค์ที่เราสั่งมาว่าสินค้าตัวนี้นะคะ ใช้งานเป็นยังไงบ้าง ทนจริงหรือเปล่า แล้วดีเทลด้านในเป็นยังไง ด้านหลังเป็นยังไง ค่อนข้างที่จะเป๊ะมาก เป็นยังไงไปดูกันค่ะ ชมพูแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นลิ้นชักอเนกประสงค์นะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า ขอดูด้านข้างนิดนึงค่ะน้องฟ้า อื ด้านข้างจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมสั่งของมาจากจีน ชั้นลิ้นชักแค่นี้นะคะน้องฟ้า ชั้นลิ้นชักแค่นี้นะคะน้องฟ้าทำไมราคาอยู่ที่แปดร้อยกว่า แต่บอกเลยว่ามันจะไม่เหมือนกับห้างทั่วไปนะคะน้องฟ้าเนาะ
ใช่ค่ะ
คือ detail น้องจะไม่เหมือนกันนะคะ ดูด้านข้างได้เลย ถ้าสั่งจากห้างทั่วไปตัวนี้จะเป็นเป็นรูนะคะ แล้วก็เสี่ยงต่อว่าเผื่อมีฝุ่นมีอะไรเข้า คือมันเสี่ยงมากๆนะคะ detail ด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะคะ คือปิดมิดชิดหมดเลยนะคะ ไม่มีฝุ่นแน่นอน
ด้านหลังก็จะประมาณนี้
โอ้โห ด้านหลังก็เป็นเหมือนกันทั้งแผ่นเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะจะไม่ใช่เรียบๆนะ ตัวนี้จะมีลายให้ด้วยลวดลายนะคะ แต่งสวยงามเลยค่ะน้องฟ้า แล้วก็นี่ด้านข้างนะคะ เป็นเหมือนกันค่ะ โอเค ส่วนด้านล่าง อ่ะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูด้านล่างนะ อาจจะอาจจะลำบากนิดนึงนะคะ แต่เราจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีล้อด้วยนะคะ บอกเลยว่าพลาสติกค่อนข้างที่จะแบบเหนียวมาก เหนียวนะคะ ย้ำเลยว่าโคตรเหนียวค่ะท่านผู้ชม คือใช้ได้เป็นแบบหูหลายๆปีเลยนะ ถ้าบางห้างนะน้องฟ้าตัวนี้เขาขายกันอยู่สี่ห้าร้อยบาท แต่เพิ่มเงินอีกแค่ไม่กี่ร้อย เราจะได้สินค้าที่ดีและมีคุณภาพ คือเราได้ยินถึงความแบบเขาเรียกว่าอะไรพลาสติกที่มันเหนียว ถ้าเป็นพลาสติกที่มันกรอบท่านผู้ชมคะ อย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ แตกแน่นอนค่ะนะคะ อันนี้เราสามารถจะให้ดึงให้ดูได้เลย คือเหนียวอ่ะฟ้าดูสิเนาะ
ใช่ค่ะ
คือมันดีมากท่านผู้ชม แล้วด้านในสินค้านะคะ เขาจะมีคู่มือการประกอบด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญ น้องหนูนี่ตัวดีนะคะ หนูตามแบบตามบ้านตามเรือนเราชอบเข้ามาก แล้วยิ่งพลาสติกที่แบบบางๆอ่ะเข้าแน่นอนนะคะ น้องกัดเซาะเข้าไปได้แน่นอน ด้านบนนะคะ จะมีลวดมีลายเล็กๆน้อยๆนะคะ น่ารักคือดี ความกว้างของน้องนะคะ ตรงนี้นะจะอยู่ที่ สี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความสูงนะคะ จากด้านล่างขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่
แปดสิบสามเซนเลยค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะคะ ความลึกของน้องนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบ เซนค่ะ คุณจะได้แบบงานคุณภาพไปใช้แน่นอนนะคะ นี่ confirm ว่าดีมากๆ ดีที่สุดเลย
พี่ยิ้มคะ น้องน่ะรองรับน้ำหนักได้ถึง สิบห้า กิโลเลยนะคะ
สิบห้ากิโลท่านผู้ชม คือจริงๆอ่ะ ถ้าจะให้เล่าว่าสินค้าตัวนี้ ลิ้นชักอเนกประสงค์ตัวนี้ดียังไงนะคะ คงไม่หมดแน่นอนนะคะ อันนี้คือไม่ได้เวอร์นะ แต่เรารีวิวตามจริงนะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องลองเข้าไปดูใน Lazada นะคะ ที่สำคัญเราจะสั่งของร้านไหนนะคะ ยิ่งอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูรีวิวกันสักนิดนึงนะคะ ก่อนจะสั่งสินค้านะคะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ ฟ้ากับพี่ยิ้มก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ใครที่สนใจส่งของไปลาว สแกนที่ด้านล่างเลยค่ะ
สแกนได้เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ